ดูข่าวสารกันต่อครับฟอเรนเวียสครับรองแค่บังโมครับเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยทุ่มค่าเหนื่อยจ้างฟอเรนเวียสนะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ เป็นรายงานข่าวจากบิลนะครับได้ออกมาเปิดเผยค่าเหนื่อยที่ฟอเรนเวียสจะได้รับสุทธินะที่ลิเวอร์พูลจะมอบให้ครับสูงถึง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ตลอดระยะเวลาสัญญาห้าปีนะครับ เพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมนีอย่างเวียสครับมีข่าวกำลังจะย้ายมาร่วมทีมหงแดงลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวที่แพงเป็นสถิติของสหราชอาณาจักรเนาะหลังไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับตั้งค่าตัวไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ ทางลิเวอร์พูลเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีกสิบสามล้านปอนด์นะครับรายงานจากบิลเองก็ออกมาเปิดเผยค่าเหนื่อยมหาศาลที่เวียสจะได้รับจากการย้ายทีมครั้งนี้เป็นตัวเลขสูงถึง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ตลอดสัญญานะครับระยะเวลาห้าปี ค่าเหนื่อยมหาศาลนี้จะทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงเป็นอันดับสองของสโมสรลิเวอร์พูลครับรองจากโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่รับ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และมากกว่าเวอร์จิลฟานไดค์ที่ได้รับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับมากกว่าฟานไดค์ ห้าพัน ปอนด์ แม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องทุ่มทุนเพื่อเวียสแต่เจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเรื่องเงินนะครับ เวียสเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสปอร์ตเยอรมนีเมื่อต้นปีบอกว่า ผมไม่ได้สนใจเลยว่าผมจะมีเงินในบัญชีเท่าไหร่หรือจะหาเงินได้เท่าไหร่ในอนาคต แน่นอนว่าคุณควรได้สัญญาที่ดีแต่สำหรับผมมุมมองด้านกีฬาและความท้าทายสำคัญกว่าการเงินเยอะ และผมเนี่ยก็คิดว่าสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยผมตั้งใจที่อยากจะให้ ผมได้รับประโยชน์สิทธิมากที่สุด ผมคิดว่าพ่อแม่ผมคงโกรธแน่ถ้าผมสนใจแต่เรื่องเงินตอนที่ผมย้ายมาอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นตอนอายุสิบหกพ่อแม่ผมเนี่ยเป็นคนจัดการเงินเดือนของผมให้ผมเนี่ยแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ นั่นเป็นสิ่งที่หล่อหลอมผมมันสำคัญกับพ่อแม่ผมมากที่จะไม่ให้ผมทำอะไรผิดพลาดกับเงินของตัวเอง หากดีลลุล่วงนะครับเวียจะกลายเป็นนักเตะรายที่สามของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้และเป็นรายที่สองจากเลเวอร์คูเซ่นต่อจากเยเรมี่ฟริมปงที่ย้ายมาด้วยค่าตัว ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ โอ้โห ก็ถือว่า ค่าเหนื่อยสูงเอาการเลยนะ อ่าค่าเหนื่อยสูงเอาการเลยครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเป็นรองแค่โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ โอ้โห ค่าเหนื่อยมหาศาลจัดเลยอ่ะอันนี้บอกเลยว่ามหาศาลจริงๆนะก็รอดูครับว่า จะ here we go ตอนไหนอันนี้ผมก็พวกเราทุกคนเนี่ยก็ลุ้นระทึกไปพร้อมๆกันนะนะ ลองดูได้เลยนะครับโรนัลโดครับบอกสื่ออย่าไปกดดันไข่นุ้ยเลยนะครับบอกสื่ออย่ากดดันลามินยามาลปล่อยให้ไข่นุ้ยเติบโตนะครับคริสเตียโนโรนัลโด ซี อาร์ เซเว่น บอกกับสื่อว่าอย่าไปเพิ่มความกดดันให้ลามินยามาลดาวโรจน์ของทีมชาติสเปนมากเกินไปเพราะปล่อยให้เด็กใต้คนนี้ได้เติบโตนะครับโรนัลโดและยามาลจะได้ลงประชันฝีไม้ลายมือกันเป็นครั้งแรกเมื่อโปรตุเกสจะพบกับสเปนในค่ำคืนนี้เวลาตีสองในเกม เนชั่นลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับมาถึงรอบชิงแล้วนะครับสองทุ่มมันจะเป็นชิงที่สามนะครับทางด้านของ ฝรั่งเศสนะครับจะชิงที่สามกับเยอรมนี ตอนนี้ยามาลเนี่ยอายุยังเพียงแค่สิบเจ็ดปีเท่านั้นแต่เขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นสตาร์ดวงใหม่ในวงการฟุตบอลไปแล้วหลังพบกับความสำเร็จทั้งในระดับทีมชาติและสโมสร เขาอยู่ในชุดที่กระทิงดุสเปนเนี่ยคว้าแชมป์ยูโรนะเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วครับและผ่านการลงเล่นให้กับบาร์ซ่าไปมากกว่าหนึ่งร้อยนัดโดยที่คว้าแชมป์ลาลิก้าได้สองสมัยนะ ลามินยามาลนะครับยังถูกยกว่าบัลลงดอร์จะตกเป็นของเขาในอนาคตแถมตอนนี้เขาก็เป็นเต็งสองต่อจากอุสมานเดมเบเล่ในการลุ้นรางวัลบัลลงดอร์ปีนี้ อย่างไรก็ตามครับโรนัลโดก็บอกว่าทุกคนควรปล่อยให้ยามาลได้เติบโตขึ้นมาเองมากกว่าที่จะไปเพิ่มความกดดันให้เขา พี่โดก็บอกนักข่าวบอกว่า ลามินยามาลกำลังทำได้ดีมากๆนะฉวยโอกาสจากพรสวรรค์ที่เขามีก็ปล่อยให้เด็กเติบโตแล้วกันนะอย่าไปเพิ่มความกดดันให้กับเขาเลยอย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยให้เขาเติบโตลดความกดดันที่เขาพบเขามีพรสวรรค์อยู่มากมายนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ โรนัลโดนะครับ ลุงโดแล้วกันลุงโดได้พูดกับ ลามินยามาลนะครับถ้าเป็นยุคของยามาลก็น่าจะเรียกลุงแล้วนะฮะสำหรับโรนัลโดนะฮะ <laughs> ปล่อยให้น้องได้เติบโตให้เด็กมันได้เติบโตนะปล่อยให้เด็ก ได้แฟนได้ได้มั่ง ยอมผิดหวัง เพื่อให้เธอเจอกันเหมาะสม นะเพลงใต้นะครับผมอันนี้ก็คือ ปล่อยให้น้องมันได้เติบโตนะครับลุงโด้เขาบอกลามินยามาล พูดถึงเมสซี่กันหน่อยนะ พอเป็นไปได้นะครับโดยอมรับร่วมทีมกับเมสซี่เนี่ยเกิดขึ้นยากแต่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ โรนัลโดครับยอมรับว่าโอกาสเป็นเพื่อนร่วมทีมเดียวกับลิโอเนลเมสซี่คู่ปรับตลอดกาลคือเรื่องยากมากนะแต่ไม่ปิดกั้นความเป็นไปได้ครับ โรนัลโดกับเมสซี่เนี่ยขับเคี่ยวแย่งตำแหน่งนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลอย่างยาวนานจนเข้าสู่บั้นปลายอาชีพด้วยอายุ สี่สิบ แล้วก็ สามสิบเจ็ด ปีโด สี่สิบ เมสซี่ สามสิบเจ็ด นะครับ โรนัลโดหมดสัญญาอัลนาเซอร์ปลายเดือนนี้พาฝอยทองเนี่ยโอ้โหมาถึงรอบชิงในค่ำคืนนี้ที่เจอกับสเปน ก็พบสื่อถูกถามโอกาสเล่นร่วมกับเมสซี่ที่กำลังอยู่ที่อินเตอร์ไมอามี่เนี่ย เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ห้าสมัยอย่างพี่โดเนี่ยเริ่มกล่าวให้คำตอบบอกว่า แน่นอนผมชอบเมสซี่คือความจริงคือเราเป็นคู่แข่งกันมาหลายปีเราอยู่เวทีเดียวกันมาสิบห้าปีผมจำได้เลยว่าเคยเป็นล่ามให้กับเมสซี่ในงานพิธีการเพราะตอนนั้นเขาไม่พูดภาษาอังกฤษ ผมช่วยอธิบายสิ่งที่เราต้องทำในงานส่วนเมสซี่ก็ปฏิบัติกับผมอย่างดีเสมอผมชอบเขามาก แต่ผมคิดว่าการเล่นทีมเดียวกับเขาเป็นไปได้ยากมากๆแต่ในโลกฟุตบอล คุณไม่มีทางรู้นะครับโอ้โห ก็ไม่ปิดโอกาส ให้สองเต็มสิบครับสื่อเดนมาร์กสื่อโคนมสับฮอยลุนครับฝืดต่อในทีมชาติครับสากกระเบือมากๆสื่อเดนมาร์กครับร่วมวิจารณ์ฟอร์มของราสมุสฮอยลุนครับหัวหอกแมนยูนะที่ลงหกสิบสี่นาทีไม่สามารถทำอะไรได้เลยผลิตสกอร์ไม่ได้เก็บบอลไม่อยู่ในเกมอุ่นเครื่องทีมชาติวันเสาร์ที่ผ่านมาเปิดรังเฉือนไอซ์แลนด์เหนือ สองหนึ่ง นะครับ เปียร์เอมิลฮอยเบียร์ครับทำเข้าประตูตัวเองจนโคนมเดนมาร์กตามหลังต้นเกมแต่ในครึ่งแรกครับจันกุสตาฟอิซักซันนะครับอิซักเซนนะฮะตีเสมอแล้วนาทีหกสิบเจ็ดคริสเตียนเอริกเซนผลิตสกอร์ตัดสิน ก็คือนำ โปรแกรมทีมชาติครั้งก่อนไฮลุนเพิ่งยิงประตูชัยเชือดโปรตุเกส หนึ่งศูนย์ แม้เดนมาร์กบุกพ่ายแพ้เลกสองนะครับตกรอบก่อนรองเนชั่นลีกสกอร์รวม ห้าสอง อย่างไรก็ตามฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดทำให้ฮอยลุนครับที่อนาคตกับแมนยูไม่แน่นอนเนี่ยโดนวิจารณ์หนักเลย อ่ะสปอร์ตทีวีทูครับเขียนวิจารณ์พร้อมให้คะแนนสองเต็มสิบกับราสมุสฮอยลุนบอกว่าฮอยลุนไม่มีความสำเร็จในเกมนี้เขาดูหงุดหงิดและเสียฟรีคิกอย่างง่ายดายเกินไปดูเหมือนว่าฮอยลุนจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อ่าฉะนั้นของคัมโปนะครับอีกหนึ่งสำนักเพิ่มคะแนนขึ้นมาหน่อยครับที่สามเต็มสิบบอกว่าฮอยลุนเนี่ยหงุดหงิดอยู่ตลอดซีซั่นเขาเสียฟรีคิกอย่างโง่เขลาประท้วงผู้ตัดสินและไม่มีโชคช่วยในจังหวะจบสกอร์เขาต้องฝึกซ้อมมากขึ้น ฉะนั้นของทิบราเดสครับให้หนึ่งคะแนนจากระบบเต็ม หกนะครับเขาบอกว่าฮอยลุนเนี่ยอยู่ห่างไกลจากฟอร์มที่ดีที่สุดเขาไม่ควรเป็นตัวจริงเดนมาร์กทั้งมาติอาสควิสกาเดนและมิกาเบเรตที่ลงมาครึ่งหลังล้วนทำได้ดีกว่าฮอยลุนหมดเลยนะครับ โอ้โห โดนสื่อบ้านตัวเองครับสับยับเลยสำหรับราสมุสฮอยลุนนะครับก็ถือว่าโดนวิจารณ์นะครับฟอร์มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวฟอร์มเอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆสำหรับฮอยลุนนะตอนนี้ครับโอ้โหน่าจะโดนพิจารณาขายจากแมนยู ขอบพระคุณมากพี่น้องที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยวันนี้วันอาทิตย์ก็วันพักผ่อนของใครหลายๆคนก็ฟังข่าวกันแบบยับๆเลยนะครับวันนี้มีบอลด้วยนะ ฝรั่งเศสเจอเยอรมันครับชิงที่สามตอนสองทุ่มครับแล้วก็ชิงที่หนึ่งตีสองนะครับสเปนเจอกับโปรตุเกสศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับมาดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์เบอร์ใหญ่คืนนี้ครับยังไงผมก็ไม่พลาดนะครับใส่กันนัวแน่ๆ